คุณโคลอนครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ 2 ขวบวันแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ เฉยๆเหรอ ฮะ คุณชาย อุ้ยจุ้ย เนี่ย ดิมสัมภาษณ์อาอยู่เนี่ย คุณโคลอนรู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกดีไหมครับ นี่นะครับ คุณชายเขากำลังนั่งอยู่ โอ๊ย หางเขาเริ่มไปแล้วครับ อุ๊ย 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 เขาเริ่มมีการต่อต้านแล้วนะครับ อุ๊ย เท้าเปื้อนจังเลย เดี๋ยวดู โอ๊ย เขาต่อต้านแล้วนะครับ เย้ เจ๊ เจ๊ ไข่เหนียว โคลอนโคลอย จ๊ะเอ๋ แป๋งคิ้วดีๆ แป๋งปากดีๆ แป๋งหน้าอย่างจะอั้น แป๋งหน้าอย่างจะอั้น ไม่เท่เลย เอาอีกแล้วครับ เขาต่อต้านอีกแล้วครับ หน้าเข้าไปอีกแล้วครับ แมวดื้อชื่อโคลอนนะคะ สวัสดีครับ ไปค่ะ บ๊ายบาย ตาเล็บเนอะ ดื้อๆ นะ เอาเลยครับ เอาเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโคลอนนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโคลอนครับ โคลอนคนหล่อครับ Hey, say hi. You say hi. แมวแมว พี่กิมมันออกมาตัวหรอก อย่างพี่ดิมอย่างไอหืม พี่กิมมันมีบนหลังคากะ เมื่อมองฟ้า <laughs> อุ้ย ไข่เนี่ยหล่อจังเลย ในรูปทำไมหล่อจังเลย อุ้ย ตัวจริงยิ่งน่ารักใหญ่เลย แมวปวดอื้อๆ ยัง ฉี่ๆ หรือยังวะเนี่ย ฉี่ๆ กับอื้อๆ หรือยัง เอาอีกแล้วครับท่าน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋